สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าบายป้าอ้วนวันนี้นะคะป้าอ้วนอยากจะ สรุป 10 แหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดเมื่อไปพุกามนะคะ สถานที่แรกคือพระมหามัยมุนี 1 ใน 5 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพม่า เชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีชีวิตอยู่ องค์พระทำจากทองสำริด ปางมารวิชัย สูง 12 ฟุต 7 นิ้ว หน้าตักกว้าง 9 ฟุต หุ้มด้วยทองคำเปลวหนา 2 นิ้ว หนัก 6.5 ตันค่ะ แห่งที่สองก็คือ ทะเลเจดีย์ เป็นทะเลเจดีย์ 4,000 องค์ แต่ปัจจุบัน เหลือเพียง 2,200 องค์ การไปดูต้องเดินขึ้นไปบนเนินเขานะคะ
มี ที่
ที่เจดีย์มีมาก เพราะชาวพม่านิยมสร้างเจดีย์เป็นพุทธบูชาค่ะ แห่งที่สามนะคะ คือเจดีย์ชเวซิกอง เป็น1 ใน 5 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพม่า ที่ยอดพระเจดีย์ ไม่มีการเสริมเหล็กนะคะ และบริเวณพระเจดีย์แม้ฝนจะตกหนักก็ไม่มีน้ำขังค่ะ แห่งที่สี่คือวิหารอนันดา ซึ่งได้รับการยกย่องว่า เป็นเพชรน้ำเอกของพุทธศิลป์สกุล ช่างพุกาม สวยงามมากนะคะ แห่งที่ห้าคือพระอึดอัดนะคะ สร้างโดยพระเจ้ามนุหะกษัตริย์มอญที่ถูกจับมาเป็นเฉลยที่พม่า ว่ากันว่าที่พระองค์สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่คับพระวิหารนี้เป็นการระบายความอัดอั้นตันใจที่ถูกจับเป็นเฉลย และพระพุทธรูปก็ถูกเรียกว่าพระอึดอัดค่ะ แห่งที่หกนะคะ คือวิหารติโลมินโล สร้างขึ้นโดยพระเจ้าติโลมินโล หรือกษัตริย์ฉัตรตั้ง ที่ถูกเรียกขานอย่างนี้เพราะว่าพระองค์ได้เป็นกษัตริย์โดยวิธีใช้ฉัตรในการเสี่ยงทายค่ะ อันดับที่ 7 นะคะ คือเจดีย์ชินพิวเม เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรักของพระเจ้าบากยีดอที่มีต่อพระมเหสี จนถูกเรียกขานกันว่าเป็นทัชมาฮาลแห่งลุ่มน้ำอิระวดี เจดีย์สีขาวสวยงามมากค่ะ สถานที่แห่งที่ 8 คือระฆังมิงกุลค่ะ เป็นระฆังขนาดใหญ่ยักษ์ มีเส้นรอบวง 10 เมตร สูง 3.70 เมตร หนัก 87 ตันค่ะ สถานที่แห่งที่ 9 นะคะ คือวัดสัพพัญญู เป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในพุกามค่ะ สูงประมาณ 61 เมตร สร้างขึ้นตามแบบศิลปะปาละของอินเดียนะคะ สถานที่สุดท้ายที่ท่านไม่ควรพลาดเมื่อไปเยือนพุกามก็คือ วัดกุบยางจีค่ะ เป็นวัดที่มีภาพจิตรกรรมสวยงามมากนะคะ10 แหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดที่ป้าอ้วนนำมาสรุปให้ฟังก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนติดตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ